ตี้แฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับผมนะครับ แลงนี้มาปะกับเมนูเด็ดๆ เลยครับพี่น้องครับ ลาบป๋าซอยแหมแล้วครับพี่น้องครับ ผ่อผักครับ ป๋าซอยเคียน เคียนนี่เหรอ เดี๋ยวครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปหมี่หม้อๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวสลาลาบป๋าอยู่ครับ ล้างผีเขียงก่อนเด้อ
มาครับ มาครับ
มาครับ ผ่อสลาแล้วครับ สลาลาบเน้นนะครับ ลาบเหนียวๆ นะครับ โอ้โห นี่ครับ ต้มป๋าครับ ต้มหัวป๋าขมๆ ลำๆ ครับ นี่น้ำซุปใส่ไปในถ้วยครับผม เดี๋ยวไปกวนลาบครับ นี่เสียกูกันย่างกันมาเนาะ นี่ครับผม หอมขาว หอมแดง จะไคร้ครับ ใส่หมี่นักๆ หลายๆ เหมาะครับพี่น้องครับ นี่นะ สูตรนี่นะ นี่ครับ หมี่ของเฮาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม หมี่นักๆ ใส่หมี่นักๆ เหมาะครับ ลาบป๋านี่นะ เดี๋ยวไปคนกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาน้ำพริกลาบที่เฮาตำไว้หม้อครับผม ใส่บะแคนหลายๆ เนาะ ลงไปผัดกับน้ำมันครับ เดี๋ยวไปคนลาบเหนียวๆ เหมาะๆ ครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ ถึงเวลาคนแล้วครับ เอาพริกลาบที่เฮามีกี้ใส่แต๋วน้ำครับ ล้างผีถ้วยก่อน มาเด้อ มาเด้อ
น้ำนี่เป๋นน้ำหยังครับ
ไอ้สมุนไพรครับ สมุนไพร
นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ
ใส่ผงนัวหน่อยครับพี่น้องครับ จะได้สดชื่นเนาะ เออ พอ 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 เอาครับพี่น้องครับ เอาพริกลาบตี้เฮาแต๋วน้ำครับ
กั๋วเผ็ดพ่อง
เออ นะครับ ยังคือครับ คน
ตักพริกออกข้างกึ่งไปก่อน
ครับ ลาบป๋านี่ต้องเหนียวๆ ครับพี่น้องครับ สูตรนี่นะ ลาบป๋าสูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับพี่น้องครับ วันนี้มาเยียะลาบป๋าตี้ร้านสเต็กต่อตั้มแอนด์ปอแป้งครับ อยู่อำเภอเทิงครับผม จังหวัดเจียงฮายครับ มาเด้อ ร้านนี้นะ เหมาะขนาดครับ
โอ้ เหนียว
คนเหนียวๆ ครับ นะครับ เปลี่ยนสลากนแล้วครับผม
เอาเรื่องของแต๊เนาะ
คนแห้งๆ
บ่เกยตั้งว่องแน่
เอาเหนียวๆ ครับผม จางเกลือครับ ใส่เกลือหน่อยครับ อันนี้ เหม็น อันนี้มือละต่อได้โบ้งมา
นี่มันยังขิง
ไอ้คนกำครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสุดท้ายเอาหมี่เอาผักนี่ใส่เนาะ เออ ยังคือ
มีใส่กระตัดอะ
สุดท้ายครับพี่น้องครับ มันจะลำบ่ลำอยู่ที่นี่ครับ เอาเหลียวไว้หน่อย อ่ะ แล้วนะ เออ นี่ เออ ใส่หมี่นักๆ ครับ เหนียวติ้วๆ พี่น้อง ดู เออ เหมาะ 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 เหมาะ
กิ๋นเสียเหมาะอะต๋าย
สุดท้ายครับผม สุดท้าย ท้ายสุดครับพี่น้องครับ ใส่ผักตี้เฮาซอยไว้ครับ
ต้องใช้สไตล์
ผักไผ่ หอมด่วน ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปนะครับพี่น้อง
เขาก็วนกันเอาตามของเขา
โอ้ย ยังคือ
เนี่ยก็ได้นะ หมีคนเดียวเลย ขี้ข้าง ขี้ข้างเถอะ
ครับ เหนียวตุ้ยๆ แล้วครับพี่น้องครับ เอาโซ่ละเชฟ โซ่เหนียวเหนียวครับ โซ่ละ
โซ่ปืนโบะ
เหนียว เดี๋ยวดู เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ลาบป๋าหมี่ ป๋าสร้อยครับเนาะ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ เนาะ โรยหมี่หื้อหน่อยครับ เออ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับเด้อ
มา มาครับ มาครับ
อาหารเหนือลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เคลียร์โต๊ะ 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 กิ๋นข้าว